วิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผิดจำนวน 3 ครั้ง แอปก็จะล็อก หรือท่านลืมรหัสผ่านก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพได้ มาดูวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพกรณีลืมรหัสผ่านหรือใส่รหัสผ่านผิด 3 ครั้งได้เลยครับ ก่อนดูคลิปสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ วิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผิดจำนวน 3 ครั้ง แอปก็จะล็อก หน้าจอจะแสดงวิธีปลดล็อกรหัสผ่าน ในกรณีที่ท่านจำรหัสผ่านเดิมได้ ให้เลือกปลดล็อกผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติของธนาคารกรุงเทพ ให้เลือกปลดล็อกรหัสผ่าน ให้เลือกโทรเข้าระบบโทรศัพท์อัตโนมัติของธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับ บริการบัวหลวงโฟนธนาคารกรุงเทพยินดีต้อนรับ เข้าใช้บริการปลดล็อกรหัสเพื่อใช้งานโมบายแบงกิ้ง Welcome to Bangkok Bank บัวหลวงโฟน To Mobile Banking Unlock Pin Service สำหรับภาษาไทย กรุณารอสักครู่ For English, please press 1 ถ้าท่านต้องการทำรายการโดย ใช้หมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ลงทะเบียนไว้ กด 1 ใช้รหัสส่ง โปรดกดหมายเลขบัตรประชาชน หรือหมายเลขบัญชีเงินฝาก ท่านได้ใช้โทรศัพท์มือถือหมายเลขที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคารโทรเข้ามา ธนาคารได้ดำเนินการปลดล็อกรหัสเข้าใช้งานของท่านเรียบร้อยแล้ว ท่านสามารถเข้าใช้งานได้ด้วยรหัสเดิม
เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติธนาคารกรุงเทพ วิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพกรณีจำรหัสผ่านไม่ได้แต่มีบัตรเดบิตโดยตั้งรหัสผ่านใหม่ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผิดจำนวน 3 ครั้ง แอปก็จะล็อก หน้าจอจะแสดงวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ กรณีที่ท่านจำรหัสผ่านไม่ได้แต่มีบัตรเดบิต ให้ท่านขอรหัสประจำตัวรหัสลับแรกเข้า ผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงเทพที่ท่านสะดวก จากนั้นเลือกตั้งรหัสผ่านใหม่ และทำตามขั้นตอนในแอป วิธีขอรหัสประจำตัวและรหัสลับแรกเข้าผ่านตู้ ATM ธนาคารกรุงเทพ ขั้นตอนแรกให้ท่านสอดบัตร ATM เข้าตู้ ATM จากนั้นกรอกรหัสผ่าน เสร็จแล้วกดปุ่ม Enter เลือกภาษาไทย เลือกเมนูสมัครหรือปรับเปลี่ยนบริการโมบายแบงก์กิ้งและบัวหลวงไอแบงก์กิ้ง กดยืนยันการทำรายการ เลือกเมนูขอพินและ User ID ใหม่สำหรับลูกค้าที่สมัครบริการอยู่แล้ว หน้าจอจะแสดงข้อความยืนยันความประสงค์ในการขอพินและ User ID ใหม่ให้กดตกลง กดเลข 4 หลักเพื่อเป็นรหัสลับแรกเข้า จากนั้นกดทำรายการต่อไป กดเลข 4 หลักอีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสลับแรกเข้า จากนั้นกดปุ่มยืนยัน ระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือ 10 หลักที่เคยลงทะเบียนไว้สำหรับบริการโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ จากนั้นกดถูกต้อง ขั้นตอนการขอรหัสประจำตัวและรหัสลับแรกเข้าเสร็จสิ้นแล้ว ให้ท่านทำรายการต่อบนโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ โดยรหัสลับแรกเข้าจะมีอายุการใช้งาน 3 วันนับจากวันที่ขอ เลือกเมนูตั้งรหัสผ่านใหม่ หน้าจอจะแสดงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่ ได้แก่ 1. ยืนยันเบอร์มือถือ 2. สแกนใบหน้า 3. ระบุรหัสลับแรกเข้า ให้กดต่อไป กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS จากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร คำแนะนำในการสแกนใบหน้า จัดใบหน้าให้อยู่ในกรอบไม่อยู่ห่างเกินไป ไม่อยู่ในที่มืดหรือมีสิ่งปิดบังใบหน้า เช่นผม แว่นตา หมวก หลังจากกล้องจับใบหน้าได้แล้ว กรอบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นทำท่าทางตามข้อความที่แสดง เช่น ยิ้ม กระพริบตา หรือหันซ้ายขวาเป็นต้น กดต่อไป เริ่มสแกนใบหน้าโดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดจนกรอบเป็นสีเขียว และทำท่าทางตามข้อความที่แสดง เช่น ยิ้มจนเห็นฟัน กระพริบตา 3 ครั้ง หรือหันหน้าซ้ายขวาเป็นต้น จนสแกนใบหน้าสำเร็จ ระบุรหัสลับแรกเข้า โดยใช้รหัสลับแรกเข้า 4 หลักที่ท่านตั้งผ่านตู้ ATM กดต่อไป ตั้งรหัสผ่านใหม่เป็นตัวเลข 6 หลัก กรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน ตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ กรณีจำรหัสผ่านไม่ได้แต่มีบัตรเดบิต โดยตั้งรหัสผ่านใหม่ ท่านสามารถใช้รหัสผ่านใหม่เพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพได้อีกครั้ง วิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ กรณีจำรหัสผ่านไม่ได้และไม่มีบัตรเดบิต โดยตั้งรหัสผ่านใหม่ เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผิดจำนวน 3 ครั้ง แอปก็จะล็อก หน้าจอจะแสดงวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพ กรณีท่านจำรหัสผ่านไม่ได้และไม่มีบัตรเดบิต ให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนหรือพาสปอร์ต และสมุดคู่ฝากไปติดต่อธนาคารกรุงเทพสาขาที่สะดวก เพื่อขอรหัสลับแรกเข้า หลังจากได้รหัสลับแรกเข้ามาแล้ว ให้ท่านเลือกตั้งรหัสผ่านใหม่ แล้วทำตามขั้นตอนในแอป เลือกเมนูตั้งรหัสผ่านใหม่ หน้าจอจะแสดงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่ ได้แก่ 1. ยืนยันเบอร์มือถือ 2. สแกนใบหน้า 3. ระบุรหัสลับแรกเข้า ให้กดต่อไป กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS จากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร คำแนะนำในการสแกนใบหน้า จัดใบหน้าให้อยู่ในกรอบไม่อยู่ห่างเกินไป ไม่อยู่ในที่มืดหรือมีสิ่งปิดบังใบหน้า เช่น ผม แว่นตา หมวก หลังจากกล้องจับใบหน้าได้แล้ว กรอบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นทำท่าทางตามข้อความที่แสดง เช่น ยิ้ม กระพริบตา หรือหันซ้ายขวาเป็นต้น กดต่อไป เริ่มสแกนใบหน้าโดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดจนกรอบเป็นสีเขียว และทำท่าทางตามข้อความที่แสดงเช่น ยิ้มจนเห็นฟัน กระพริบตา 3 ครั้ง หรือหันหน้าซ้ายขวาเป็นต้น จนสแกนใบหน้าสำเร็จ ระบุรหัสลับแรกเข้า โดยใช้รหัสลับแรกเข้าที่ขอจากสาขาธนาคารกรุงเทพ กดต่อไป หน้าจอจะแสดงข้อความระบบเกิดความขัดข้อง เมื่อทำรายการปลดล็อกใหม่อีกครั้ง หลังจากกรอกรหัสลับแรกเข้าก็จะขึ้นข้อความเหมือนเดิม ผมจึงติดต่อทาง call center ธนาคารกรุงเทพ ทาง call center ธนาคารกรุงเทพแจ้งว่าต้องรอ 24 ชั่วโมงเพื่อให้ระบบอัปเดตข้อมูล หลังจากรอ 24 ชั่วโมงก็ทำรายการใหม่อีกครั้งก็จะขึ้นข้อความเหมือนเดิม จึงติดต่อสอบถามไปยัง call center ธนาคารกรุงเทพอีกครั้ง ทาง call center แจ้งว่ารหัสลับแรกเข้า 4 หลักที่ได้จากธนาคาร ซึ่งตั้งรหัส 1234 เป็นเลขเรียงไม่สามารถใช้งานได้ ซึ่งการตั้งรหัสลับแรกเข้าจะต้องไม่เป็นเลขเรียงเลขซ้ำ ให้ติดต่อสาขาธนาคารกรุงเทพเพื่อขอรหัสลับแรกเข้าใหม่ หลังจากได้รหัสลับแรกเข้าใหม่ก็ดำเนินการกรอกรหัสลับแรกเข้าและกดต่อไป คำแนะนำสำหรับท่านที่ขอรหัสลับแรกเข้าจากสาขาธนาคารกรุงเทพ หลังจากได้รหัสลับแรกเข้าแล้วให้ท่านดำเนินการปลดล็อกที่ธนาคารเลย เผื่อมีปัญหาจะได้ให้เจ้าหน้าที่แก้ไขได้ จะได้ไม่เสียเวลากลับไปติดต่อธนาคารใหม่ หลังจากกรอกรหัสลับแรกเข้าใหม่และกดต่อไปก็จะเข้าสู่หน้าจอกำหนดรหัสผ่านใหม่ ข้อสังเกตเมื่อเรากรอกรหัสลับแรกเข้า ไม่ต้องรอ 24 ชั่วโมงก็สามารถทำรายการต่อได้เลย ให้ท่านตั้งรหัสผ่านใหม่เป็นตัวเลข 6 หลัก กรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน ตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพกรณีจำรหัสผ่านไม่ได้และไม่มีบัตรเดบิต โดยตั้งรหัสผ่านใหม่ วิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพกรณีลืมรหัสผ่าน กรณีท่านจำรหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงกิ้งธนาคารกรุงเทพไม่ได้ให้กดลืมรหัสผ่าน หน้าจอจะแสดงขั้นตอนการตั้งรหัสผ่านใหม่ได้แก่ 1. ยืนยันเบอร์มือถือ 2. สแกนใบหน้า 3. ระบุรหัสลับแรกเข้า ให้กดต่อไป กรอกรหัส OTP ที่ได้รับทาง SMS จากเบอร์มือถือที่ลงทะเบียนไว้กับธนาคาร คำแนะนำในการสแกนใบหน้า จัดใบหน้าให้อยู่ในกรอบไม่อยู่ห่างเกินไป ไม่อยู่ในที่มืดหรือมีสิ่งปิดบังใบหน้า เช่นผม แว่นตา หมวก หลังจากกล้องจับใบหน้าได้แล้ว กรอบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียว จากนั้นทำท่าทางตามข้อความที่แสดง เช่น ยิ้ม กระพริบตา หรือหันซ้ายขวาเป็นต้น กดต่อไป เริ่มสแกนใบหน้าโดยขยับใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนดจนกรอบเป็นสีเขียว และทำท่าทางตามข้อความที่แสดง เช่น ยิ้มจนเห็นฟัน กระพริบตา 3 ครั้ง หรือหันหน้าซ้ายขวาเป็นต้น จนสแกนใบหน้าสำเร็จ ระบุรหัสลับแรกเข้า โดยใช้รหัสลับแรกเข้าที่ขอจากสาขาธนาคารกรุงเทพ หรือจากการกำหนดรหัสลับแรกเข้าที่ตู้ ATM กดต่อไป ให้ตั้งรหัสผ่านใหม่เป็นตัวเลข 6 หลัก กรอกรหัสผ่านใหม่อีกครั้งเพื่อยืนยันรหัสผ่าน ตั้งรหัสผ่านใหม่สำเร็จ เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพกรณีลืมรหัสผ่าน เมื่อท่านใส่รหัสผ่านเพื่อเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพผิด 3 ครั้ง แอปก็จะล็อก หรือท่านลืมรหัสผ่านก็จะไม่สามารถเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพได้ กรณีท่านจำรหัสผ่านเดิมได้ท่านสามารถปลดล็อกผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติของธนาคารกรุงเทพ เพียงแค่กดหมายเลขบัตรประชาชนหรือหมายเลขบัญชีก็สามารถปลดล็อกได้แล้ว กรณีท่านจำรหัสผ่านเดิมไม่ได้แต่มีบัตรเดบิตหรือบัตร ATM ท่านสามารถขอรหัสลับแรกเข้าผ่านตู้ ATM แล้วใช้รหัสลับแรกเข้าในการปลดล็อกและตั้งรหัสผ่านใหม่ กรณีที่ท่านจำรหัสผ่านเดิมไม่ได้และไม่มีบัตรเดบิตหรือบัตร ATM ให้ท่านนำบัตรประจำตัวประชาชนตัวจริง โทรศัพท์มือถือ สมุดบัญชี ในกรณีที่ไม่มีสมุดบัญชีให้ใช้เลขที่บัญชีแทนได้ ไปติดต่อธนาคารกรุงเทพสาขาที่สะดวก เพื่อขอรหัสประจำตัวและรหัสลับแรกเข้า หลังจากได้รหัสลับแรกเข้าให้ใช้รหัสลับแรกเข้าในการปลดล็อกและตั้งรหัสผ่านใหม่ โดยรหัสลับแรกเข้าที่ได้จากตู้ ATM หรือสาขาของธนาคารกรุงเทพจะมีอายุการใช้งาน 3 วัน กรณีที่ท่านลืมรหัสผ่านให้กดเมนูลืมรหัสผ่านและใช้รหัสลับแรกเข้าที่ได้จากตู้ ATM หรือสาขาของธนาคารกรุงเทพในการปลดล็อกและตั้งรหัสผ่านใหม่ คำแนะนำในการตั้งรหัสลับแรกเข้าจะต้องเป็นตัวเลข 4 หลัก ห้ามตั้งเป็นตัวเลขเรียงหรือเลขซ้ำ หลังจากท่านปลดล็อกรหัสผ่านโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพสำเร็จ ท่านสามารถเข้าใช้งานโมบายแบงก์กิ้งธนาคารกรุงเทพได้ตามปกติ ทำธุรกรรมทางการเงินเช่น โอนเงินเติมเงินสแกนจ่ายบิลได้ตามปกติ ดูคลิปจบแล้วสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน ท่านที่กดติดตามแล้วให้กดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณครับ